สวัสดีค่ะ วันพฤหัสค่ะ มาเก็บเห็ด ประเดิมด้วย หมวกส้มขาลาย วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดด อุณหภูมิก็ชิลๆ ไม่ร้อนไม่หนาว ดอกนี้ ให้เขาอยู่เป็นเชื้อในป่านะคะ ขาอ้วนมากเลย นี่ค่ะ ตูมๆ วันนี้เราจะพยายามเก็บรุ่นนี้นะ ตูมๆค่ะ อ่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เห็ดในช่องแช่แข็งที่บ้าน เยอะมากเลยค่ะ ก็เลยต้องเลือกหน่อยนะคะ ต้องเลือกหน่อยค่ะ ไม่งั้นไม่มีที่เก็บ อาจจะต้องใช้กรรไกรใหญ่ช่วยงัดค่ะดอกนี้ ผึ้งขาลายขาเขามักจะแน่นนะ ขาอยู่ลึกและแน่นค่ะ ยุงก็ตอมจังเลย โอ้โห แน่นมาก โอ้ย ล้ม ล้มค่ะ ล้ม ทำความสะอาดไปเลยค่ะ ไม่รีบค่ะวันนี้ เก็บเห็ดชิวๆ ใกล้ๆริมธาร ใกล้ๆริมน้ำค่ะ ธารน้ำไหลอยู่ข้างๆ เนี่ย เรียงกันเป็นแถวเลยค่ะกลุ่มนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดอกประมาณนะ โดยประมาณเท่าที่มองเห็น โห ขาไม่ธรรมดานะเนี่ย อันนี้ดอกใหญ่สุด จริงๆหมวกเขาแข็งอยู่นะ แต่ไม่เอาหรอก ให้เขาอยู่ในป่าเป็นเชื้อ เดี๋ยวเราจะเอาดอกเล็กมา มันมีหลายดอกค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เออ ก็ยัง ดีอยู่ค่ะ ไม่กลวงนะ ดูจากข้างล่างแล้วก็สมบูรณ์นะ แต่เดี๋ยวเราจะมา มันอาจจะเจาะเข้าจากตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอผ่าดูนิดหนึ่งเพื่อความมั่นใจ โอ้ นี่ มันกินกลางลำ กินกลางลำค่ะ คิดว่าเราอาจจะได้หมวกไป เพราะว่ามันเจาะกลางลำแล้วเริ่มเริ่มกิน เอ่อ กินขึ้นและกินลง ได้หมวกมาก็ยังดีนะคะ ส่วนเนี้ยมันกิน มันเจาะเข้าบริเวณนี้แล้วก็กินขึ้นมา แล้วก็กินลงไป เราเอาหมวกมานะ ให้ลำต้นกับขามันไว้ โอ้ ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกับจะเหมือนกัน เห็นไหม มันเจาะกลางลำอะ เพราะว่าดูที่ขาไม่มีร่องรอยนะ ขาไม่มีร่องรอย ขาช่วงล่างเนี่ย เห็นไหม มันไม่ได้ขึ้นจากข้างล่าง มันขึ้นจากลำ มันเข้าจากลำตัว แล้วก็เจาะเข้าไป โอ้โห ดูนี่ อันนี้ เกินจะ เกินจะแก้แล้วค่ะ เพราะว่ามันขึ้นมาถึงหมวกแล้ว กวงแล้ว มาดูดอกใหญ่สุด มีห้าดอกเก็บมาสี่ดอกนะคะ ดอกนี้รู้สึกจะตันค่ะ มันมีน้ำหนัก อาจจะยังไม่มีการเจาะเข้าไปนะ มีแต่รอย รอยแทะของทากจากด้านนอก เราก็ตัดรอยทากออกไปแค่นั้นเอง ส่วนที่เราเฉาะทิ้งเนี่ย เดี๋ยว หนอน เดี๋ยวทาก เดี๋ยวแมลงเขาก็มากินค่ะ ปาร์ตี้เขาเลยแหละ แป๊บเดียวเขาก็กิน เรียบแล้วนะคะ อ่า นี่นี่นี่ เจาะจากลำตัว เจาะจากลำ เจาะจากลำตัว ส่วนนี้ เขายังมาไม่ถึง บริเวณโคน หมวกก็ยังเข้าไม่ถึงดีนะ ก็เอาหมวกมา โอเค ส่วนนี้ได้ ผึ้งขาลายอีกแล้ว รุ่นนี้ไม่ค่อยส้มค่ะที่หมวก เก็บมาก่อนนะ เดี๋ยวทำทีเดียวค่ะ ดอกเที่ยงไม่ทำ ดอกเที่ยงไม่ได้ทำความสะอาดอยู่ในตะกร้าใหญ่นะ ทำแล้วอยู่ในตะกร้าเล็กค่ะ ตะกร้าเล็กอยู่ในตะกร้าใหญ่อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปดูดอกนู้นนะ อุ้ย ก่อนไปดอกนู้นดูดอกนี้ก่อน ดอกนี้เหมือนจะ อ๋อ เขามีกันสองพี่น้อง สองพี่น้อง บานแล้วให้เขาอยู่ตรงนี้แหละ พากันแก่ เดี๋ยวมาดูดอกนี้ ใหญ่มากเลย ใหญ่มากๆค่ะ แก่หรือยังเนี่ย บานแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่าแก่หรือยัง หมวกแข็งโป๊กเลย ยังได้อยู่นะ ขาก็ใหญ่ใหญ่ ขาเหมือนจะ ตันอยู่นะ อืม อาจจะเอานะเนี่ย ผึ้งขาลายเริ่มแก่ค่ะ ส่วนใหญ่ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอะ ใหญ่มาก หมวกเริ่มนุ่มนะ ดอกนี้อ่อนนะ ดูขาก็รู้ว่าอ่อน ดอกเที่ยงไม่ทำ อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ ตะกร้าใหญ่ โห หัวนิดเดียวแต่ขาไม่ธรรมดานะ ดอกนี้ ขาโจค่ะ กลุ่มนี้หลายดอกเลย กลุ่มนี้หลายดอกเลยค่ะ ประมาณห้าดอก อ่อนนะ กองไว้ตรงนี้ก่อน ดอกแม่อยู่นี่ ลูกๆก็อยู่รอบๆ นี่ นี่เพิ่งผุดมาเลยนะเนี่ย นี่ก็เพิ่งผุด เพิ่งผุดมาหมาดๆ อุ้ย <laughs> โอ้ อันนี้ กลวง โดนเล่นงานจะกลวงเลย กี่ดอกเนี่ยกลุ่มนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดอกค่ะ ตัดขาค่ะ อุ้ย เห็ดกิ้ง สวยเลือกได้ค่ะวันนี้ ดอกใหญ่สุดนะ ลุ้นค่ะลุ้น อุ้ยมีดอกเล็กพ่วงมาด้วยนะเนี่ย ว้า ขาโดนเจาะ ขาโดนเจาะค่ะนี่ อาจจะได้แต่หมวกค่ะ ดอกนี้ โอ้โห นี่ นี่ค่ะ เราจะเลาะฟองน้ำออกนะคะ จะได้ดูว่าเขาเจาะ มากน้อยแค่ไหนเนาะ เอาแต่ส่วนดีมานะคะ ขาไม่เอา ยุงเริ่มมาแล้วค่ะ โอ้โห ซีกนี้ไม่โอ ดอกนี้สมบูรณ์ค่ะ สมบูรณ์แบบ ดอกนี้ล่ะ อุ้ย ดอกนี้ก็ โอ้โห ดอกนี้ก็โดน นี่ อาจจะได้แต่หมวกค่ะ อ่ะ ผ่าขาให้ดู โอ้ย นี่ ขากลวง เอาแต่หมวกมา ยังไม่ถึงหมวกค่ะ เห็นไหม ตรงแกนกลางยังขาวอยู่นะ แสดงว่ายังไม่ถึงหมวกค่ะ ทำไปเลยค่ะ ถึงบ้านก็จะได้ ไปทำต่อได้เลย ทำสุกได้เลยนะ อันนี้สมบูรณ์ค่ะดอกนี้ เวลาบีบจะรู้สึกว่ามันตัน อันนี้ก็สมบูรณ์ค่ะ มีเพื่อนๆถามมาว่าไอ้ดำๆที่ผิวของขาเนี่ย จำเป็นต้องลอกออกก่อนไหม ไม่จำเป็นนะคะ แล้วแต่ค่ะ ถ้าไม่ชอบสีดำดูแล้วไม่น่ากินก็ลอกออก ไม่ถือก็ไม่เป็นไรนะคะ กินได้ ยุงเริ่มมาละ โอ้ย หมวกหลุด ว่าไปละ อัปเดตตะกร้าล่าสุด ผึ้งขาลายล้วนๆนะคะ ณ ตอนนี้นะ มาถึงณตอนนี้ ผึ้งขาลายอยู่ เราก็เอาตะกร้าเล็กใส่ลงไปในตะกร้าใหญ่นะคะ ป่านี้รู้สึกจะมีแต่ผึ้งขาลาย เดินไปไหนเจอแต่ผึ้งขาลาย โดยเฉพาะรุ่นเนี้ย หัวส้มๆเนี่ย ข้างล่างนู่นมีอีกดอกนึงนะ เมื่อกี้เห็นอยู่ อ๋อ อยู่นู่น ส้มๆตรงนั้น เดินไปไหนเจอแต่หมวกส้มขาลาย ขาอ้วนมากเลย เห็ดวันนี้ สองดอกใกล้ๆกันเอามาดอกหนึ่งนะคะ ดอกพี่ให้อยู่ในป่าดอกน้องเราเอามา วันนี้ขาลายล้วนๆค่ะ ติดลำธาร ใกล้มากค่ะ ใกล้ลำธาร อันนี้เห็ดตะปูค่ะ กินได้เหมือนกันนะ เก็บไปด้วยค่ะ อ่อนๆเลย เพิ่งขึ้นมาสองดอก เรียบร้อยค่ะ สวยทุกดอกค่ะวันนี้ ขับรถผ่านจุดที่เคยเก็บวันนั้นนะ วันฝนตก เห็นหัวส้มๆ ก็เลยต้อง ถอยรถกลับมาค่ะ คือขับผ่านไปแล้วนะ ถอยรถกลับมาปรากฏว่าเออ เห็ดมันขึ้นอีกแล้ว สามดอกนะ จุดเดิม เพิ่มเติมอีกสามดอก ดอกที่สามรู้สึกว่าจะเป็นดอกแรกสุดนะ เพราะว่ามันแก่กว่าเพื่อนนะเห็นไหม มันแก่แล้วอะคิดว่าอาจจะขึ้นพร้อมกับที่มาเก็บวันนั้น แต่มองไม่เห็นไง ตรงนี้เหมือนจะมีรอยเล่นงาน ถูกเล่นงาน ว้า ดอกนี้โดนเล่นงานไปเยอะมาก เยอะมากเลย ไม่โอแล้ว อ่ะ สรุปค่ะผลงานในคลิปนี้ ครึ่งตะกร้าค่ะ ขาลาย ขาลายล้วนๆ เดี๋ยวลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ